สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูต่อเรื่องของอาตัว A C Analysis เนาะของ transistor นะครับ รวมทั้งตัว frequency response ด้วยนะครับ วิดีโอที่แล้วเราพูดถึง D C bias เนาะการทำงานของตัว transistor ทีนี้ เราจะมาดูการทำงานใน part ของที่เป็นส่วนของขยายสัญญาณนะครับ คือวงจรก็เหมือนเดิมก็คือรูปเดิมก็คือ รูปนี้นะครับก็คือมีสัญญาณ V in นะครับในที่เราอาจจะป้อนรูปไซน์นะครับ แล้วก็มีตัว coupling input เนาะเป็น C ก็คือจะ coupling เอาเฉพาะสัญญาณ A C เข้าไปนะครับ ถึงแม้เราจะป้อนสัญญาณ A C อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่ให้ D C เข้าไปนะครับ เพราะเดี๋ยวจุด bias มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นวงจร D C bias ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัว bypass ตัวนี้แล้วก็ตัว output ผมก็จะใส่ตัว coupling เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ รูปร่างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะนะครับ ในที่นี้ก็เป็นรูปร่างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ตัว input เราใส่เป็น source นะที่เป็น รูปไซน์นะครับ ขนาด amplitude สิบ มิลลิโวลต์นะครับ แล้วก็ความถี่เบื้องต้นผมใส่เป็น หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับนะแล้วก็ output ผมก็ตัว coupling ตัว coupling จริงๆ ตัวนี้ใส่ค่าจริง ๆ มันจะมีผลอยู่เรื่องของตัว low pass อะไรก็ตาม แต่ว่าเบื้องต้นผมใส่หนึ่ง หนึ่งไมโครฟารัดแล้วกัน แล้วก็ตัวโหลดจริงๆ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าผมนี่จะใส่ให้ดูเพื่อจะให้เห็นผลกระทบนะครับ ก็คืออย่างเช่น สมมุติว่าเราจะไปต่อจริงๆตรงนี้ ต่อกับลำโพงอาจจะเป็นแค่ แปด โอห์มนะ แต่นี้ผมต่อไปหนึ่งเมกเมกะโอห์มหรือว่า พัน กิโลนะ ครับ ทีนี้วิธีการ simulation เนี่ยนะครับ การหา characteristic ของมันเนี่ย ของตัววงจร amplify เนี่ยทำได้ สอง อย่างหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเราดูว่าขนาดของมันเนี่ย เมื่อป้อน หนึ่งเค เข้าไปขนาดในเรื่อง time domain เป็นยังไง ปกติเราอาจจะเห็นใน oscilloscope เนาะ ในที่นี้ก็คือเราเซตก็คือเราก็ไปเซตที่ตรงนี้ครับ ก็คือ transient นั่นเองเนาะ เป็นเรื่อง transient นะครับ ก็คือ ปกติเราขึ้น default ก่อนก็ได้ครับ แล้วดูผลว่ามันมันมันเพียงพอกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า หรือถ้าถ้ามันไม่พอเราก็ใส่จำนวน stop time ไปนะครับ หรือว่า step ที่มันเปลี่ยนไปก็ได้นะครับแต่สมมติว่าตัวนี้ผมใส่เป็น ร้อย step ละ ร้อย microsec แล้วก็จุดเริ่มต้นคือ ศูนย์ แล้วก็จุด stop คือ สิบ millisec แล้วก็ run นะครับ อ่าเห็นไหมครับกราฟตัวอันนี้ก็คือกราฟ input เนาะก็คือเป็น V input V output ตรงนี้ผมตั้งโป๊บไว้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่า หนึ่ง คือขนาดของ output ใหญ่กว่าขนาดของ input เนาะสมมติว่าเราดูที่ maximum ตัวนี้ก็คือประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ สิบ มิลลิโวลต์ที่เราใส่เข้าไปนะครับอ่าโดยประมาณดู output ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด มิลลิโวลต์ก็คือประมาณประมาณ ร้อย เท่า ประมาณ เก้าสิบแปด เท่าเนาะอัตราขยายของแรงดันนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะสังเกตเห็นไหมครับว่า phase มัน out of phase นะฮะ input out of phase กับ Output หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย อันนี้ก็จะเห็นภาพของมุมของตัวที่เป็น ตัวที่เป็น transient เห็นไหมครับ time ก็จะ vary ตามนะครับ ทีนี้สมมุติว่า ตอนนี้เราเราเห็นผมยังไม่ปิดก็ได้ ตอนนี้ output ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณใกล้ๆร้อยมิลลิโวลต์เนาะเก้าสิบเจ็ด ลองลองเราอยากดูผลกระทบของ load เช่นตอนนี้ พัน เค ใช่ไหมครับถ้าเราเปลี่ยน load เหลือสัก สิบ เค ผลจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กด simulation อีกทีหนึ่ง อ่ะกราฟจากเห็นไหมครับ จาก ร้อย นะครับ ใกล้ๆ ร้อย คือ เก้าสิบเจ็ด มันจะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ เหลือแค่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เห็นไหมระดับลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเลย แสดงว่า load ของ Amplify เนี่ยนะครับ มีผลเยอะมากๆนะครับนะอันนี้อันนี้เราไปเรียนในตัวทฤษฎีอีกทีหนึ่งแต่ว่าในตัว simulation เนี่ยเราสามารถเห็นผลกระทบมันเลยแค่เปลี่ยนค่าแล้วก็รู้แล้วเท่าไหร่นะครับ หรือจริงๆตาม ideal คือเป็น open circuit ก็ได้นะครับนะ open circuit ก็ได้เราตัดทิ้งไปก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้อ่าสมมติว่าผมจะตัดทิ้งก็ได้ครับตัดทิ้งไปเป็น open circuit นะครับก็คือค่า R เป็น infinity นั่นเอง นะก็จะได้ค่าเป็น ideal ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับประมาณร้อยเห็นไหมครับเก้าสิบเก้าประมาณเนี้ยนะครับประมาณร้อยเท่า เนาะ โอเค กลับมาเหมือนเดิมก็ Ctrl Z กลับขึ้นมานะครับทีนี้นอกจากตัว transient response ของมันแล้วนะครับเราก็จะมาดูทีนี้ว่า ตัว bandwidth ของการขยายเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือวิธีการทำ manual ก็คือเราก็ป้อนความถี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วดูว่า output เท่าไหร่แล้วก็บันทึกค่าบันทึกค่าบันทึกค่าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว simulation เนี่ยมันจะง่ายกว่านั้นก็คือเราก็ไปที่โหมดก็คือไปที่ AC analysis แล้วก็ตั้งความถี่ที่ต้องการ ศึกษาจนไปถึงความถี่สุดท้ายเช่นหนึ่งเฮิรตซ์จนถึงร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับก็จะตั้งไปนะครับก็จะ simulation อ่ะก็นี่ก็จะเป็นกราฟ คือมันมีทั้ง phase เนาะ แล้วก็ pH นี่ย่อมาจาก phase แล้วก็ตัวทั้งเป็น magnitude ก็คือขนาด แต่ในนี้เขาทำเป็น dB เนาะ ก็คือเอา ยี่สิบ take log เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นไหมครับกราฟ output ตรงนี้ก็จะกราฟ input มันน้อยมากเนาะ ก็คือน้อยน้อยมากๆนะครับ เป็นคงที่นะครับ แต่ว่ากราฟ output เห็นไหมครับ มันก็สตาร์ตตั้งแต่หนึ่งเฮิรตซ์เห็นไหมครับว่าแสดงว่าอัตราขยายแต่ละความถี่เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้อาจจะ เริ่มเริ่มจริงๆประมาณร้อยเท่าก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับเนาะประมาณร้อย ร้อยเฮิรตซ์ขึ้นไปเนาะแต่สังเกตว่าเราจะไม่มีเห็นจุดยังไม่เห็นจุดสิ้นสุด แสดงว่าเราตั้งความถี่แค่ ร้อยเค เนี่ยมันยังยังไม่หมายถึงว่าเรายังไม่รู้ว่าจุดที่มันเป็น bandwidth ลงมาเท่าไหร่ นะครับเราก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับจาก ร้อยเค วิธีการเปลี่ยนทำได้หลายอย่างเนาะทำทำที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแก้ตรงนี้หรือ เราไปแก้ในตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมลองแก้ตรงนี้ให้ดูจาก ร้อยเค อาจจะเป็นหนึ่งเมกเนาะหนึ่งเมกก็ ร้อยเค ก็ได้เป็น พันเค อย่างนี้ก็ได้หรือหนึ่ง เอ็ม อี จี ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน นะครับ เอ็ม อี จี ก็คือเมกะนะครับอ่าแล้วก็ simulation อ่าเห็นไหมครับ ก็ถึงหนึ่งเมกก็ยังไม่ยังไม่ถึงสิ้นสุดดีก็แสดงว่ายังไม่รู้ว่า bandwidth มันเท่าไหร่ หมายถึงว่าตรงนี้มันเป็น flat gain ก็คืออัตราขยายค่อนข้าง flat แต่เราไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ถึงกี่เมกะเฮิรตซ์เนาะเราก็อาจจะเปลี่ยนสักหนึ่งสักสิบสักร้อยก็ได้ร้อยไปเลยก็ได้นะครับหนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับอ่าผมเปลี่ยนนี้ให้ดูก็ได้ครับ เปลี่ยนฝั่งนี้ก็ได้ครับ เป็น จากนี้ก็เป็นจาก K ก็เป็นหนึ่งร้อยเมกนะครับ โอเคก็จะปรับเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็กด run นะครับ เปลี่ยนได้หลายที่นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ อ่า โอเค เราเห็น bandwidth แล้ว สังเกตว่าล้อเอ่อมันก็จะขาลงก็อยู่ตรงนี้นะครับ bandwidth ก็คือนับจาก สาม ดี บี bandwidth เนาะ เราอาจจะคิด สาม ดี บี bandwidth ก็คือว่าจากจุดสูงสุดตรงนี้อาจจะที่เท่าไหร่ครับ ลบยี่สิบ bandwidth ก็มาประมาณลบยี่สิบสามก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็อาจอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่เองครับ ประมาณแปดเมกนะครับ ก็คือ bandwidth ก็คือนับตัวนี้ ยี่สิบสาม ก็ประมาณสักเท่าไหร่ครับ สิบ สิบ สิบแปดเฮิร์ตซ์ก็ประมาณแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือแปดเมกะเฮิรตซ์ลบสิบสี่เฮิร์ตซ์สิบแปดเฮิร์ตซ์ก็ประมาณแปดเมกะเฮิรตซ์นะ อันนี้คือ bandwidth ของอัตราขยายของมัน ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่จะให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ